ครับสวัสดีครับผม จากการที่ ได้ทำบิทคอยน์มานะครับ ก็ ยังไม่ได้รวบรวมเงินที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับ แต่ผมรวบรวมเงินทั้งหมดที่ทำมาในระยะ 1 เดือนเกือบ 2 เดือนได้นะครับ ที่ผมทำบิทคอยน์มาแล้วก็มีเวลาว่างก็เก็บเก็บเก็บมานะครับ แล้วก็ได้รวบรวมเงินไว้นะครับจำนวนหนึ่งนะครับ ในการจ่ายเงินของบิทคอยน์แล้วก็ได้ขายบิทคอยน์ออกไปในกระเป๋า BX นะครับ ขายออกไปช่วงที่มันราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะซื้อบิทคอยน์แนะนำให้ซื้อตอนที่มันราคาลดนะครับ ก็ไปซื้อกันนะครับ แต่ของผมนี่ก็คือทำสายฟรีนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำงานในเวลาว่างจริงๆก็ ที่ช่องปิโตจังได้ครับ ผมฝากกดติดตามและฝากกด subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาดู Gmail นะครับ ที่ผมใช้เป็น Gmail ที่ 2 นะครับ ในการ เก็บ Bitcoin ข้อมูลต่างๆ จะส่งมาใน Gmail ของผมนะครับ ยอดการจ่ายของ Bitcoin แล้วก็การขายของ Bitcoin นะ ผมก็คำนวณให้ดู 1 เดือนกว่าๆเกือบ 2 เดือนนะ ยอดเงินก็ออกมาทั้งหมดอยู่ที่ 6,993 บาทนะครับ 6,993 บาท ถือว่าเป็นยอดเงินที่มากนะสำหรับผมนะครับ ก็เก็บบิทคอยน์สายฟรีกันมานะครับ อันนี้ไม่ใช่สายลงทุนนะ แต่ถ้าใครชอบการลงทุนเนี่ย ท่านก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ ว่าความเสี่ยงมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ให้ท่านคิดและวิเคราะห์เองนะครับ แต่ถ้าใครจะทำสายฟรีผมก็แนะนำครับที่ช่องผมเลยนะครับ ผมก็รวบรวมไว้ใน ข้อมูลในวิดีโอในช่องปิโตจังเรียบร้อยให้ท่านไปสมัครแล้วก็ศึกษาแล้วก็ดูวิดีโอให้มากๆ แล้วก็เรียนรู้กับมันให้มากๆนะครับ ถ้าท่านมีเวลาว่างในการทำเงินจริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาว่างเราก็ไม่ทำถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ทำนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายครับนะ ใช้เวลาว่างนั้นให้เกิดเป็นเม็ดเงินนะครับ เหมือนผมที่ทำให้ดูนะครับ 6,993 บาทนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ใช้เวลาว่างในการทำเงินให้เกิดประโยชน์นะครับ ในการทำงาน เนาะ แล้วก็อยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับ มือใหม่นี้เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับผมนะครับ ตอนแรกๆนั้นผมทำก็ ยากนะตอนแรกๆ แต่ผมก็ศึกษา เรื่องของ บิทคอยน์ นะครับ ว่ามันคืออะไรเป็นสกุลเงินอะไรมันยังไงนะครับ แล้วก็มาศึกษาดอลลาร์ ศึกษาเว็บยูโรเงินยูโรอะไรต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมทำควบคู่กันเลยนะครับ ทั้งยูโรทั้งบิทคอยน์ทั้งดอลลาร์นะครับเนาะ ผมก็จะนำเสนอผลงานออกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใคร อยากจะมีรายได้ก็ขยันทำครับนะขยันทำขยันเก็บนะครับ ก็จะได้เงินที่ท่านอยากจะได้นะครับ มันเป็นเงินอะไรที่ไม่ค่อยมากนะในสายตาของคนอื่นนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากนะครับ เพราะว่าทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงครับนะ ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการทำงานครับ ใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามและฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม บิทคอยน์ นะผมก็ทิ้งลิงก์ Facebook ในกลุ่มมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาเจอกันในช่วงของปิดเทอมใหญ่นะครับ ช่วงนี้ผมเปิดเรียนแล้วนะครับ ก็จะเข้าช่วงของการทำงานเรื่องเรียนจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะเข้ามาสอนการทำงานสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามีเวลาก็จะมาบอกมาแนะนำให้นะครับ ถ้าผมมีเวลาเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ มีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเงินทองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ